ค่ะวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ จะมาอยู่ในหัวข้อเรื่องการบวกลบเศษส่วนนะคะ ในส่วนของการบวกเศษส่วนนะคะ ตัวอย่างวิธีทำยกตัวอย่างเช่นครูให้โจทย์มาข้อที่หนึ่ง สามส่วนห้าบวกห้าส่วนหก ขั้นตอนแรกนะคะที่เด็กๆต้องทำคือทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ ส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ จึงจะบวกกันได้ กันก่อน วิธีทำส่วนให้เท่ากันคุณครูสอนไปในคาบ ที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมคะทำได้ อ่าวิธีแรกก็คือคูณสลับกันกับอีกวิธีหนึ่งก็คือท่องสูตรคูณหา ผลลัพธ์ในแม่ที่ได้เลขเหมือนกันนะคะอ่ะตัวอย่าง ข้อแรกสามส่วนห้าบวกห้าส่วนหก สามส่วนห้าบวกด้วยห้าส่วนหก วิธีที่จะทำให้ส่วนเท่ากันนะคะ ส่วนก็คือตัวข้างล่างตัวนี้ ส่วนเท่ากันนะคะ อันนี้คุณครูจะใช้เป็นวิธีคูณสลับกันเนาะ อ่ะวิธีคูณสลับกันเช่นสาม ส่วนห้าคูณหกตัวนี้นะคะ สลับกันเอาส่วนมาคูณสลับกันห้าข้างล่างคูณหก สามข้างบนก็ต้องคูณหก อ่ะได้แล้วคู่แรกสามส่วนห้าข้างล่างคูณหกข้างบนคูณหกบวกด้วยห้า ส่วนหกเมื่อกี้คูณหกไปแล้วหกก็ต้องคูณสลับกับเลขห้าตัวนี้นะคะ ก็ได้หกคูณห้า หกข้างล่างคูณห้า ห้าข้างบนก็ต้องคูณห้าเหมือนกัน ฉะนั้น ผลลัพธ์ในบรรทัดต่อไป นักเรียนก็เอาผลลัพธ์ที่ได้มาใส่นะคะสามคูณหกได้สิบแปด ห้าคูณหกได้สามสิบ บวกด้วยห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า หกคูณห้าได้สามสิบอ่ะเด็กๆก็จะสังเกตเห็นว่าส่วนตรงนี้ได้สามสิบเท่ากันแล้วนะคะ พอได้สามสิบเท่ากันแล้วจึงจะเอามาบวกกันได้ สิบแปดบวกยี่สิบห้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่สามสิบบวกสามสิบส่วนคือสามสิบแน่นอนนะคะไม่ใช่หกสิบนะนักเรียน สามสิบแน่นอนใส่รอไว้บวกเลขข้างบนสิบแปดบวกกับยี่สิบห้าได้เท่าไหร่อ่ะ สี่สิบสามนะคะ อ่ะสิบแปดบวกยี่สิบห้าได้สี่สิบสามฉะนั้นผลลัพธ์คำตอบข้อนี้คือสี่สิบสามส่วนสามสิบแต่ถ้าเด็กๆสังเกตอีกนักเรียนจะสังเกตว่ามันเป็นเศษเกินใช่ไหมคะสี่สิบสามมากกว่าสามสิบฉะนั้นเป็นเศษเกินเราก็ทำให้เป็นจำนวนคะ ต่อไปท่องสูตรคูณแม่สามสิบคูณอะไรให้ได้ใกล้เคียงกับสี่สิบสามนะคะส่วนของมันแน่นอนว่าจะต้องเป็นสามสิบใส่รอไว้เลยสามสิบ หนึ่ง สามสิบ สามสิบคูณสองได้หกสิบเกินสี่สิบสามแล้วฉะนั้นสามสิบคูณหนึ่งได้สามสิบบวกอีกสิบสามจึงจะมีค่าเท่ากับสี่สิบส สาม ฉะนั้นข้อนี้ตอบนะคะหนึ่งเศษสิบสามส่วนสามสิบค่ะตัวอย่างข้อแรกนะคะต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะคุณครูยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งให้ดู อ่ะบวกบวก โจทย์ให้มาสามบวกสามส่วนสิบ เอ๊ะทำไมอีกตัวหนึ่งไม่มีส่วนเลยล่ะทำยังไงดีสามตัวนี้นะคะจำไว้เลยเวลาถ้าเด็กๆเห็นเลขมาจำนวนนับมาเดี่ยวๆแบบนี้นะคะส่วนของมันจะคือส่วนหนึ่งนั่นเองอ่ะส่วนของมันที่จริงแล้วจะคือส่วนหนึ่งนะคะแต่เราไม่นิยมเขียนกันเนาะไม่ว่าอะไรส่วนหนึ่งก็คือตัวมันเองนะคะ ฉะนั้นวิธีทำสามส่วนหนึ่งบวกกับ สามส่วนสิบทำส่วนให้เท่ากันเหมือนเดิมวิธีที่คุณครูใช้ก็คูณสลับกันเหมือนเดิมนะคะเอาหนึ่งไปคูณสิบ สิบก็ต้องคูณหนึ่งนะคะเลขเดียวกันคูณเหมือนกันทั้งบนทั้งล่างนะคะ สามส่วนหนึ่งคูณด้วยสิบก็คือสิบตัวนี้นะคะข้างล่างคูณสิบข้างบนก็ต้องคูณสิบ อ่ะบวกกับ สาม ส่วนสิบคูณด้วยหนึ่งนะคะหนึ่งคูณสิบแล้วสิบก็ต้องคูณหนึ่งข้างล่างคูณหนึ่งข้างบนก็ต้องคูณหนึ่งเหมือนกันนะคะ ทีนี้ผลลัพธ์ที่ได้สามคูณสิบได้สามสิบส่วนด้วยสิบคูณหนึ่งได้สิบบวกกับ สามคูณหนึ่งได้สามส่วนด้วยสิบคูณหนึ่งได้สิบอ่ะสังเกตว่าส่วนเท่ากันแล้วนะคะพอส่วนเท่ากันแล้วก็นำเลขข้างบนมาบวกกันได้เลยข้อนี้ก็จะเท่ากับ อ่ะสามสิบบวกสามได้สามสิบสามส่วนสิบใส่เหมือนเดิมนะคะไม่เอาสิบกับสิบบวกกันเป็นยี่สิบผิดนะคะสังเกตอีกทีนึงข้อนี้มาเป็นเศษเกินเหมือนเดิมเลยนักเรียนก็ท่องสูตรคูณแม่สิบให้ได้ใกล้เคียงกับสามสิบสามนะคะ อ่ะผลลัพธ์ที่ได้สิบคูณหนึ่งได้สิบ สิบคูณสองได้ยี่สิบ สิบคูณสามได้สามสิบ สิบคูณสี่ได้สี่สิบแปลว่าเกินแล้วเด็กๆใส่ส่วนสิบรอเมื่อกี้ท่องได้ใกล้เคียงก็คือสิบคูณสามได้สามสิบบวกอีกสามจึงจะเป็นสามสิบสามฉะนั้นข้อนี้ตอบตอบ สามเศษสามส่วนสิบ เรียบร้อยนะคะตัวอย่างวิธีบวกง่ายๆเลย กับอีกตัวอย่างหนึ่ง อ่ะ การลบเศษส่วนนะคะ การลบเศษส่วน ทำได้ยังไงเหมือนเดิมเลยคือ ทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะวิธีทำส่วนให้เท่ากันสอนไปแล้วในคลิป ในคาบที่แล้วนะคะทำส่วนให้เท่ากันก่อน ก่อนอ่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งวิธีทำ สิบส่วนสิบห้าลบด้วยหนึ่งส่วนเก้า ถ้าเราเอามาอ่ะโจทย์ข้อนี้ถ้าเกิดเด็กๆเอาเลขมาคูณสลับกันไปกันมาตรงนี้จะยากใช่ไหมคะเพราะว่าตัวเลขเยอะสิบห้าไปคูณเก้า เก้าคูณสิบห้าอันนี้เลขจะเยอะใช่ไหมคะคุณครูก็แนะนำใช่ไหมคะว่าให้ท่องสูตรคูณแม่ที่ได้ใกล้เคียงอ่ะแม่ในแม่ตัวเองที่ได้ผลลัพธ์เท่ากันใช่ไหมคะดูตารางสูตรคูณก็ได้อย่างตัวนี้สิบห้าคูณสามได้สี่สิบห้า เก้าคูณห้าก็ได้สี่สิบห้ามีเหมือนกันนะคะเวลาเราเทียบสูตรคูณ ใช่ไหมคะ ฉะนั้นอันนี้คุณครูก็จะใช้วิธีเทียบแม่สูตรคูณเอานะคะ อ่ะสิบส่วนสิบห้า สิบห้าเอาไปคูณสาม สิบก็ต้องคูณสาม นะคะอันนี้คุณครูใช้วิธีท่องสูตรคูณแม่สิบลบกับหนึ่งส่วนเก้า เก้าคูณห้าได้สี่สิบห้า หนึ่งข้างบนก็ต้องคูณห้าด้วยนะคะ ฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้สิบคูณสามได้สามสิบ สิบห้า สาม สี่สิบห้า ลบกับหนึ่งคูณห้าได้ห้าส่วนด้วยเก้าคูณห้าได้สี่สิบห้าจะสังเกตว่าส่วนเท่ากันแล้วนะคะถ้าส่วนเท่ากันแล้วข้างบนก็นำมาลบกันได้เลยสามสิบลบห้าเหลือยี่สิบห้านะคะข้างล่างส่วนเท่ากันแล้วใส่ตัวเดิมไม่ต้องลบกันนะคะ อ่ะสี่สิบห้าตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อีกนะคะข้อนี้ท่องสูตรคูณแม่เก้าอ่ะแม่ห้านะคะ ห้าคูณเก้าได้สี่สิบห้า ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้านะคะคำตอบที่ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วจะเท่ากับห้าส่วนเก้านะคะ ข้อนี้ตอบ ห้าส่วนเก้าค่ะต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง หนึ่งส่วนสามลบด้วยหนึ่งส่วนสี่อันนี้เลขน้อยอ่ะอย่างที่ครูเคยยกตัวอย่างไปก็คูณสลับกันเองได้เลยเพราะว่าแม่สามกับแม่สี่ เป็น เลขตัวเดียวก็ เอามาคูณกันเองได้เลยไม่ต้องไปท่องสูตรคูณหาอย่างแม่เมื่อกี้นะคะ อ่ะตัวอย่างหนึ่งส่วนสามเอาไปคูณสี่สลับกันได้เลยหนึ่งก็คูณสี่ข้างบน ลบด้วยหนึ่งส่วนสี่คูณสามข้างล่างข้างบนก็ต้องคูณสามนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สี่คูณหนึ่งได้สี่ส่วนด้วยสามคูณสี่ได้สิบสอง ลบกับหนึ่งคูณสามได้สาม สี่คูณสามได้สิบสองนะคะ ฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้สี่ลบสามเหลือหนึ่งส่วนด้วยสิบสองข้อนี้ตอบหนึ่งส่วนสิบสองนะคะ จบแล้วค่ะ วิธีทำทั้งบวกและก็ลบนะคะทีนี้วันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆทดลองทำด้วยตัวเองนะคะแบบฝึกหัด อ่า ต่อจากเดิมเลย วันนี้ให้ทำหน้าที่ สิบห้า หน้าเดียวนะคะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก หน้าที่ สิบห้า หน้าเดียวนะคะ เด็กๆลองทำดูวิธีง่ายๆก่อนนะคะ